โอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดใหม่นะครับ การ์ดใหม่ แต่คนละ ID ครับโอเค ID ตัวนี้ผมให้เพื่อนครับเพื่อนมันได้ โอเคครับเริ่ม โอเคครับมาดูกันว่า ลูซี่ครับได้ลูซี่ ครับนี่ครับ นี่ครับลูซี่ ID ผมก็ไม่โหดนักนะครับ ได้ตัวนี้หรือได้ตัวไหนนะครับรับ200 300เพชรครับ พูดผิด ครับ นี่เขาทำงานนะครับ อย่าไปกลัวครับ อ่านนะครับ ก็โอเคครับ นี่ก็ทำงานครับก็ นี่เขาเอสบวก3เลยนะครับ จากนั้น แค่ดูด โอเคครับ ลดเสียงหน่อย โอเคครับดูดครับดูด หนักนาน จีเอ็นนะครับ ให้ได้ครับ คูณ3โทษทีนะครับ โทษ ก็ให้เขาชนะนะครับ Thank you ครับ เราก็จะไปกันเขาก่อนนะครับ ไม่ให้เขาชนะครับ ไม่ยอมให้ชนะง่ายนะครับ โอเคครับ ก็กันไว้นะครับ งูดักดานเจอกุมก็ นาลบดักดาน ทำให้เขาพยองก่อนครับ ถ้าได้7นี่ ขลาเลยนะครับ เย็ดเย็ดเย็ดนำมาเย็ดเย็ด มีแค่เย็ดมันมีแค่เย็ดแค่ อีกใจสุดท้ายมันก็เย็ด โอเคครับ ซ้ายขวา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 ซ้ายซ้าย ขวาขวา โอเคครับก็ชนะ โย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 เอเมจะมาจะมาเอเมเซเมเมเอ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  ขอโทษนะครับ ขึ้นเครื่องบินนี่โอเคเลยนะครับ ขึ้นเครื่องบินครับ โอเคครับ skill เขายังไม่ออก skill เขาอะไรนะ ถึงผมเป็นแค่เด็กร้านร้านไอ้ปอง แค่ผมแค่สัตว์ โอ้โหเบิ้ล3 ครั้ง โอ้โหลงมาถ่ายแล้วครับ โอเคครับนี่คือสิ่ง เล่นแบบง่ายๆนะครับ ตัวใหม่ก็เขาก็น่าจะโหดอยู่ครับ ก็ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรเล่นแล้ว ก็ไม่ค่อยมีครับ9 ชั่วโมงอยู่แล้ว เอาใหม่ โอเคครับก็ขอจบการเล่นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ